มาต่อกันนะครับกับ อี พี ที่สามสิบหก เราเช็คของก่อนไม่มีเลือดเราไม่มี ไปเลยครับไปเลย วิ่งยาวไปตรงนี้เลยนะครับ แต่เราต้องไปสะพานที่สองนะ เดี๋ยวมาร์กจุดไว้เดี๋ยวจะหลงนี่ตรงนี้นะครับ ไปสะพานที่สอง ยาวเลยนะครับ ยาวเลย เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ เพื่อนๆสามารถรีได้นะ รีไปเลยครับ รีไปเลย หนีไม่ได้ อะไรกันเนี่ย แม่มีฮิวตัวเองอีกต่างหาก อย่างโหดอะ เวลเท่านี้หัดมาฮิวตัวเองแล้ว ยังโหดเลยอะ เลือดอย่าลดนะครับ เลือดอย่าลด ตั้งไว้เสมอ เลือดห้ามลด เดี๋ยวผมจะลองไปฆ่า ไอตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะที่ผมเรียกตะกี้เนี่ย ตัวเจ้าแห่งพ่อมดอะ เรียบร้อย เราอยู่ที่มอนายแล้วนะครับผม วิ่งมาหาหญิงใส่ชุดดำนะ จะอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็คุยเขาเลย คุยนาน โอเค แล้วก็ไปครับผมตามออริจิน หมู่บ้านเก่าแก่มากเลยนะ หมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านเล็กๆ ของก็ไม่มีขาย มีของหน่อยเดียวเอง ของถูกๆ ไปหาเบาะแสของเจ้าแห่งพ่อมดนะ นี่ไปหาเบาะแสเจ้าแห่งพ่อมด แล้วก็ไป ตามเลือดไป แล้วก็จะมีเบาะแสเจ้าแห่งพ่อมด นี่ สามครั้งนะครับ สู้สามครั้ง สกิล อะไร อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก กิน สกินวอลเกอร์เนี่ย โหดนะตัวเนี้ยพวกหญิงใส่ ดูที่มันตั้งมันตั้งนี่ใส่ผม ผมน่าจะตาย โอ้ โชคช่วยครับผม นี่แน่ อย่าลืมนะครับ เติมเลือดให้เต็มนะครับ ช่วงนี้ช่วงขี้เกียจวิ่งหมา นะครับ ถ้าเราตายเราก็ต้องวิ่งมาอีกเสียเวลานะครับ เนี่ย ไม่ต้องไปเสียดายเงินนะครับ กดเลือดไปเลย มีบล็อกแล้ว นี่แน่ บล็อกได้หรือเปล่า บล็อกไม่ได้มีสิทธิ์ตายนะครับผมอะ โอ้ สวย เรียบร้อย อีกตัวนึง อีกตัวนึงแล้วก็จะได้ไปฆ่าเจ้าแห่งพ่อมดแล้ว อืม ยิง ยิง นี่แน่ ช็อตเพื่อน สองดอกตายแน่นอน เรียบร้อย โอเค ทีนี้เราก็วาร์ปไปที่มอนาย นะครับ มอนายเลย จะไปฆ่าเจ้าของพ่อมดแล้ว ผมว่าผมฆ่าไม่ได้หรอก เจ้าของพ่อมดรีเลือดเก่ง นี่ผมชอบดนตรีอะ เพราะว่ามันเศร้าโศกเสียใจดี คือจริงๆไอ้เจ้าพ่อมดอะมันน่าสงสารนะครับเพื่อนๆ ผมจะเล่าให้ฟัง <laughs> จะฟังไหม ก็คือไอ้ ตอนแรกมันก็เป็นคนธรรมดานี่แหละครับ ทีเนี้ยมันมีครอบครัวมันมีภรรยาใช่ไหม ทีเนี้ยภรรยามันตาย ตั้งแต่ภรรยามันตายครับ มันก็เลยหาทางทุกวิถีทาง ไม่สนความดีความชั่วนะครับ เพื่อที่ จะทำให้ ภรรยาของมันคืนชีพขึ้นมาชุบชีวิตจนมันได้ไปทำข้อตกลงกับนรกอเวจีนะครับ มันก็เลยได้พลังนะครับ พอมันมีพลังเขาจึงเรียกกันว่าพ่อมดเจ้าแห่งพ่อมดนะครับ มันทีเนี้ยมันเอาพลังครับมาทดลองกับพระเอกนะครับ พระเอกก็คือตัวเรานี่แหละนะครับ ให้เป็นแวมไพร์ดั้งเดิมนะ ของเราจะเป็นแวมไพร์รุ่นแรกนะครับ เป็นผู้ที่พ่อมดสร้างมานะครับ เพื่อที่ถ้าเกิดพ่อมดมันสร้างเราสำเร็จใช่ไหม พอเราตายแล้วอ่ะ เรากลายเป็นแวมไพร์เราก็จะมีชีวิตยืนยาว ทีนี้มันก็จะเอาสูตรเนี้ย มาทำกับภรรยามันให้ภรรยามันฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อที่มันจะได้อยู่กับภรรยาของมันนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ทำ มันยังทำไม่สำเร็จนะครับ เนี่ยภรรยามันเนี่ย น่าสงสารนะชีวิตมันอะ พ่อมดเนี่ยจริงๆลึกๆแล้วมันเป็นคนดีคนนึงนะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนนะครับ แต่ทุกวันนี้มันไม่ดีละ เนี่ยครับโคตรน่าสงสารเลย ตอนจบเพื่อนๆลองไปอ่านดูอ่ะ อ่านดู เดี๋ยวผมจะทำแบบสโลว์ไว้ให้ก็ได้ เพื่อนๆจะได้อ่านมีไหม เออมีนี่ เออมันไม่ได้แล้วมันไม่ทันแล้ว แต่ผมน่าจะตายอ่ะ <laughs> ดักกินเบสจ้า ดักกินเบส มาเลย นี่แน่ แล้วแต่เพราะว่าผม ยิงใจนะจ๊ะ เห็นไหมมันฮิวเลือดกลับมาใครจะฆ่ามันได้แล้ว ดูดิ ดูดิมันฮิวดิเนี่ย ใครจะไปฆ่ามันได้แล้ว อืม เนี่ย ถ้าผมผมบอกเลยนะถ้าผม ผมบอกเลยโคตรฟุกอะ ดูดูดูมันทำดิแล้วเลือดผมเหลืออยู่ เอช พี เดียว แล้วแม่งมันมีฮิวเลือดด้วย โอ้โห น่านผมตายผมบอกแล้ว อันนี้ผมเล่นให้เพื่อนๆดูเฉยนะ ยังไงผมก็รู้แล้วว่าผมไม่ชนะมัน โอเค กดปึ๊บ อ่า เก็บมันไว้ก่อนครับ ทีนี้เราต้องไปวิ่งทำ quest ก่อนนะ วิ่งทำ quest ทีนี้รู้แล้วเราสู้พ่อมดไม่ได้ ทำยังไงนะครับ ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดู อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ตัดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน